มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ ฮะมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ไม่รู้อ่ะ
ไปลงไป
ไม่ลง
ลงไป
ดูสิ ถ้าไม่มีใครขย้ำเป็นมันเหมือนนั้นเลย
ระวังไฟช็อตนะจ๊ะ
เมื่อไหร่จะลงกันได้ดี ไปลงกันอีกรอบ ไม่ช่วยลงได้ละวันนี้เราต้องทำอะไร
โอ้ วิ่งไม่เกรงใจใครเลย
สลิงเหรอ ถ้าเกิดตกไปอ่ะ
ไปเลย ไป
ไม่ไป
มามิกลงมาแล้วครับ มิกลงมาแล้วครับ มิกลงมาแล้วครับ อุตส่าห์ขึ้นมาได้ฮะแต่ตอนลงนี่ แก๊งนั้นมาแล้วนะ
อยู่กันมานาน ชื่อ เขาชื่อง่ายๆ
เดินท่าอะไรของเองเนี่ยเดินท่าอะไรของเองเนี่ย ฮะ เดินท่าอะไรของเองเนี่ย ตามมา
มิกมิก ทำไมต้องวิ่งด้วย
กลัว
กลัวก็เดิน
โอ้กระทงน่ารักมากนะจ๊ะ เป็นกระทงขนมปัง
กระทงขนมปังของจริง
คือกระทงที่หาดีที่สุดได้นะครับ ช่วงค่ำคืนนี้ แต่รู้สึกว่าปลาจะอิ่มหมดแล้วนะเพราะว่า ขนมปังอันไหนลงไปเนี่ยมันไม่กินเลยฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็กินพรุ่งนี้
เป็ด
เอาวางตรงนี้ได้ไหมมาเที่ยวไปด้วยเถอะ
มาพายให้มา อันนี้เรามาลอยกระทงนะครับ ขอขมา เจ้าแม่คงคานะครับ แม่น้ำที่เราได้ อาศัย ไหนอ๋อ ขอจบหน่อยสิ
รองเท้าเปียกไม่เอาไม่ชอบรองเท้าเปียกเอามาเอาใส่ให้
น้ำท่วมน้ำท่วม
นี่กระทง อ้าวมีเส้นผมใครด้วย ตัดมาเหรอ
น้ำท่วมน้ำท่วมคือสอน
กระทงขนมปังหาได้ดีที่สุดค่ำคืนนี้ครับเพราะว่า
เรากำลังไปเล่น
เขาขายกันหมดแล้วก็เหลือแต่ขนมปัง
ตรงนี้คือทางว่ายน้ำ
ก็ ขอขมาเจ้าแม่น้ำคงคานะครับที่เราได้ร่วมเกิน
ว่ายน้ำก็บ้าแล้ว ไป ว่ายน้ำกันดีกว่า
ทางกายวาจาใจครับ
เฮ้ยจับน้ำครั้งแรกเลย
ขอให้ ทุกครั้งร่ำรวยครับ
ไม่
เฮงๆปังๆครับ ขายเยอะๆมาลอยกัน เอาเลย มาอาจารย์ออกมา อ้าวไป เป็นอาหารปลาและเต่า ต้องแหนงต้องแหนงต้องแหนงแตรงแตรงแตรงแหนงกันต้อง ลอยกระทง
จมแล้ว
ลอยกระทง
บาย
อ้าวสะพานจม
บ๊ายบายเตะเตะเตะ ส่วนใหญ่จะมีแต่เป็ดที่มากินครับ
ไฟดับไหมดูดิ
อ้าวเหรอ
จมน้ำแล้วไฟดับเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อส่วนใหญ่เป็ดจะมากินเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่เป็ดมา
แต่ปลาเขาไม่มากินขนมปังแล้วเหรอ
จมแล้วแหละเนี่ยเฮ้ยแรงโอ้พระเจ้า
ไฟก็จมน้ำด้วย
ฮะแต่ไฟไม่ถูกวันนี้แหละ
ไฟจมน้ำมาแล้วครับ
เฮ้ยดูไฟคนนู้นนี่มันลุกถึงใบไม้เลยมันเห็นไหม
ทงขนมปัง ลอยไปกับสายน้ำโอเคครับ
หิวข้าว
หิวข้าวเหรอ ไปแบ่งป้าอเอาขนมปังไปกินขนมปังชิ้นหนึ่งไป ไปแบ่งมาชิ้นหนึ่งเร็วๆเร็วสิ
เหงา
จะยอมอดตายหรือจะยอม กินขนมปัง
เหงาเจ้า
ครับ ก็น้ำใจดีงามมากนะครับเป็น นางสาวไทยฮะกุลสตรี
เฮ้ยเกม EIOU ก็มา
ให้อาหารปลา
เฮ้ยเกมมาเล่นเกมเร็ว ไหนขอดูหน่อย
นี่ หวานปลาฮะหวานอาหารให้ปลา กลางวันหวานแหกลางคืนนะให้อาหารปลา
โยนไปไกลๆมันกินด้วยดูดิมีปลาคาร์ฟด้วย
โอ้ยเดี๋ยวนี้จริงเลย ข้าว ฮะ ไหนอะ
เอากี่ไม้
แล้วแต่นะ
เอากี่ไม้ เอากี่ไม้ จะมาแล้วแต่ได้ไงตัวเองเอาแบบที่ตัวเองอิ่มดิ กี่ไม้คะ
มิกไม่อดตายแล้วมีลูกชิ้นกินแล้วไป ลูกชิ้นกัญชาเหรอ
ไม่ใช่ นี่นั่งตรงนี้
ไป
อ๋อยำได้เลยค่ะ ทานนี่ใช่ไหมคะ ทาน ใส่ถ้วยกระดาษได้ค่ะ ได้ค่ะ
รอยำขนมจีนนะ
ไม่มีเสือก็นั่งกับพื้นก็ได้
เหรอ
เริ่มต้นใหม่จะไม่ให้มองมัววันเพ็ญเดือน12ลอยกระทงกันไปทั่วแน่นะพี่รักน้องชัวชาแน่นะพี่รักน้องชัวไม่ต้องคิดลอยอีกหน่อยแล้วค่อยว่ากันให้ถึงวันมันวันแต่งงานผ่านไป วันเพ็ญเดือน12น้องกับพี่เริ่มต้นใหม่
ต่อจากนี้จะรักพี่จนตายค่ะ
ต่อแต่นี้มีแต่เพียงสามวัยครองคู่กันไปจนอวสาน
แค่ไหนใจของน้องน้อยน้อยหากซ้ำรอยน้องจะอายชาว
แต่งงานผ่านไป วันเพ็ญเดือน
บางที่ก็5 บาทนะลุงแดง
12 น้องกับพี่นี่เริ่มต้นใหม่
ลุงแดงเชื่อปะ
ต่อจากนี้จะรักพี่จนตายได้
กรุงเทพไง 5 บาท
ต่อแต่นี้มีแต่เพียงสามวัยครองคู่กันไปจนอวสาน
อ้าวเขาทำไมเขาอยู่ใกล้ ไม่มีเสือนั่งก็ยังนั่งอ่ะ
มีเรื่องมากมายให้เรียนรู้เมื่อคุณเป็นพ่อแม่มือใหม่
เขาเรียกว่านั่งกินบรรยากาศ อุ้ย
อย่างเช่นวิธีให้ลูกเข้านอน ให้ลูกคุณเข้านอนได้เร็วขึ้นด้วยวิดีโอแบบไม่มีโฆษณาคั่น
นะ นั่งฟินกินบรรยากาศ
แล้วดู แต่คนเดินช้าๆ แต่ตอนนั่งเด็กคนนั้นอ่ะ โคตรเกรียนเลยอ่ะ แดง
ไปไหนครับ การออกไปไหนนะ สงสัยหิวน้ำ สงสัยหิวน้ำครับ
โอ้ดู ใช่ไหมลุงแดง
สารคดีอะไรเหรอ
สารคดี ชนกลุ่มน้อย เพิ่งข้ามชายแดนมา มีผู้ปกครองมารับยังครับ
ผู้ปกครองก็มา
ก็ ขอบคุณสำหรับอาหารและน้ำนะครับสำหรับ ท่านผู้ใจบุญนะครับคอยสนับสนุนนะ
หลอดกระดาษไงรักโลกที่นี่เขารักโลกนะ
อ๋อนากา garden เขาใช้หลอดกระดาษ
ใช่ไหมใช้แก้วกระดาษด้วยเนาะ นี่ไงแก้วกระดาษแบบนี้
เฮ้ยแต่มันมีรักโลกกระทงรักโลกอยู่นะของมิกไง
ถ้วยก็เป็นถ้วยกระดาษ
อืมฮะ
แต่ถ้าจะให้ดีคือเราต้องเอาชุดช้อนตะเกียบมาจากบ้านด้วย
ไงครับกินข้าวนอกบ้าน
เฮ้ยแต่ทำไมเขาไม่ใช้กระทงน้ำแข็งกัน
ฟินไหมครับ
พอดีนะบรรยากาศดีมากเลย แล้วเข้ามากินข้าวในบ้าน
เขาบอกรอดไป เขาบอก
ถ้าน้อยเห็นบรรยากาศแล้วอยากแต่งงานเลยครับ
มันเป็นแบบนั่งขันโตกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้พระจันทร์เต็มดวง